อันนี้ใบห่มดอกจริงๆแล้วมันจะไม่มีให้เราเห็นแบบนี้ถ้าต้นไม่สมบูรณ์เนี่ยครับสมบูรณ์ต้นเนี่ยมันจะทำใบอ่อนพร้อมดอกนะครับเขาเรียกว่าใบห่มดอกธรรมดานะท่านผู้ชมอยู่ล้มแบบนี้นะมันไม่สามารถทำดอกได้นะต้นมะม่วงมันบางพางแซงหมดเลยก็ยังออกดอกเลยครับวันนี้คุณครูได้ผลผลิตแบบนี้คุณครูมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ภูมิใจอะเนาะก็บอกว่าปีนี้ครูลองใช้ขั้นเทพนะครูใช้อย่างเดียวนะไม่ใส่ปุ๋ยไม่อะไรค่ะ
ครับนะครับวันนี้เราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้วเป็นไงเชื่อยังครับ
<chuckles> ค่ะเชื่อ
ทุเรียนรอบบ้านนะครับท่านผู้ชมนี่คุณครูเขาปลูกทิ้งไว้ตั้งแต่ยังไม่เกษียณ
ยังไม่เกษียณ
ปลูกเตรียมไว้ก่อนพอเกษียณปุ๊บเห็นไหมครับผลผลิตออกเลยสมบูรณ์มากอันนี้ติดดอกปีแรกหรือปีที่เท่าไหร่
<chuckles> ปีแรกค่ะ
ปีแรกเลยครับ
ค่ะนั่นก็ปีแรก
โอ้
<chuckles>
หลายๆส่วนบอกว่ารดน้ำแล้วขึ้นใบอ่อนดอกจะร่วงไหมนะครับดอกไม่ร่วงเลยนี่ดอกเต็มเลยถ้ามันเคยกินน้ำนะครับท่านผู้ชมให้มันกินต่อเนื่องไม่ใช่กินกินหยุดหยุดถ้ากินกินหยุดหยุดปุ๊บฝนตกมาเนี่ยมันสลัดดอกทิ้งหมดนะครับเรารดน้ำเนี้ยเราก็รดต่อเนื่องไปเลยยันนู่นนะครับยันเกือบตัดนู่นแหละ
พี่เอาแต่ตรงนี้ออกกันเนี่ยไอ้ตรงปลายๆเนี่ย
เนี่ยอันเนี้ยเอาออกได้เลยเนี่ยครับเอาออกเลยเนี่ย
ฮะ เอาไว้หมดเลยนู่นน่ะข้างบน <laughs>
นั่นแหละเดี๋ยวคุณครู ต้องรีบแต่งเดี๋ยวมันงานมันแต่งให้เรานะเลาะที่มันรับน้ำหนักไม่ได้เดี๋ยวคันนี้ดอกมันจะใหญ่เร็ว
แล้วอย่างนั้นมันจะติดลูกให้เราไหมที่มีใบนะหรือเอาออกเนี่ย
นี่ครับ นี่เขาเรียกว่าใบห่มดอกนะครับมันจะออกดอกมาแบบนี้ครับคือพอต้นมันสมบูรณ์พอต้นสมบูรณ์เนี่ยมันขึ้นแขนงด้วย ขึ้นแขนงก่อนแล้วมันก็เอาดอกตามมาจริงๆแล้วมันจะไม่มีให้เราเห็นแบบนี้ถ้าต้นไม่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์ต้นเนี่ยมันจะทำใบอ่อนพร้อมดอกนะครับเขาเรียกว่าใบห่มดอกมากดูท่านผู้ชมดูนะอลังการมากๆแล้วที่นี่ครับดินนะมีความชื้นตลอดนะดินนี้เปียกแฉะเลยถือว่าดกมากๆนะครับท่านผู้ชมอันนี้ต้นกี่ปีครับ
5ค่ะ
5 ปีนะครับ5 ปีนะครับท่านผู้ชมออกดอกปีแรกนะครับของคุณครูคุณครูชื่ออะไรครับชื่อเล่น
คุณครูแจ้ว
คุณครูแจ้วนะครับอยู่พิษณุโลกนครไทยนะครับ
บ้านหนองหิน
บ้านหนองหินตรงป้ายบ้านหนองหินเลยครับท่านผู้ชมวันนี้เราทำดอกได้งี้ก็โอ้ผมเห็นนะปีแรกเนี่ยผมชื่นใจมากถ้าผมปลูกเอง
<chuckles> ค่ะ
มันแบบมันเยอะมากครับดูครับท่านผู้ชมแง่นขึ้นไปนี่
<chuckles>
เรียกว่า คุณครูต้องรีบเอาออกแล้วใครจะขึ้นให้ครับ
<chuckles> เอาไอ้นั้นสอยเอา <chuckles>
ธรรมดานะท่านผู้ชมมันอยู่ล้มแบบนี้นะมันไม่สามารถทำดอกได้นะต้นมะม่วงต้นมันบางพางแซงหมดเลยนะครับท่านผู้ชมดูนะก็ยังออกดอกเลยครับ
ค่ะ ทุกปีไม่เคยดกเลยได้แค่ปีละ 30-40 ลูก
ไม่แพ้ภาคตะวันออกเลยนะครับดูนวมใหญ่นี่ครับมังคุดพิษณุโลกครับครับนี่ครับใบอ่อนห่มดอกเห็นไหมครับข้อสั้นมันจะออกดอกง่ายใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
เหมือนในรายการเลยนะครับใบอ่อนออกดอกได้ครับท่านผู้ชมนี่โอ้โห ดูต้นนี้ครับท่านผู้ชม
ตอนนี้ ดก
ดกมาก ยอดไม่มีนะครับท่านผู้ชม
<laughs> มันอยู่ใต้ต้นมะพร้าว
อยู่ใต้ต้นมะพร้าวด้วย ถือว่าดกมากดูนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยปีนี้
ตอนแรกก็อะไรที่เขาให้ใส่ปุ๋ย10 วัน 10 วันโอ้ยตายแน่แล้วมั้ง <laughs> ไม่เอาละมาเจออันนี้ก็เลยเอาอันนี้เลือกเอาอันนี้ <laughs> ค่ะ
วันนี้ง่ายกว่าเนาะ แต่วันนี้ทำไมคุณครูถึงเลือกเกษตรขั้นเทพ
ลองดูเนาะลองตัดสินใจดูถ้าเราใช้อย่างเดียวอะ
มันจะเป็นยังไง
ค่ะมันจะเป็นยังไงก็เลยไปแนะนำเพื่อนครูที่เนี้ยสั่งกันไว้
ให้ มันรู้ อ๋อสร้างกันหมดเลยแถวนี้
<laughs> ค่ะ
นะครับก็คือคุณครูเจอเราใน Facebook หรือว่าเจอใน YouTube ครับ
ใน YouTube ค่ะ
ใน YouTube ด้วยครับไม่ได้เจอใน Facebook วันนี้คุณครูได้ผลผลิตแบบนี้คุณครูมีความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ภูมิใจอะเนาะก็บอกว่าปีนี้ครูลองใช้ขั้นเทพนะครูใช้อย่างเดียวนะไม่ใส่ปุ๋ยไม่อะไร
ครับลองทำตาม
ครูจะลองดูก่อน <laughs> ว่างั้น
ครับ ลองทำตามที่เราไปถ่ายรายการเนาะที่ว่าเกษตรกรเขาก็พูดอย่างที่คุณครูพูดเหมือนกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับวันนี้เราพิสูจน์ด้วยตัวเราเองแล้วเป็นไงเชื่อยังครับ
ค่ะเชื่อ <laughs> เดี๋ยวรอดูลูกก่อนนะ
เนาะ ลองดูลูกเดี๋ยวเราจะขึ้นมาอีกท่านผู้ชมเพราะว่าเราอยากจะติดตามทุเรียนที่แบบว่าเป็นมือใหม่จริงๆแล้วก็แบบดูแลแบบไม่เป็นเลยอะนะครับพิษณุโลกเนี่ยเยอะเลยไร่แปลงที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเราเดี๋ยวเราจะมาติดตามในลูกใหญ่เลยครับว่าเนื้อข้างในเป็นยังไงนะคุณครูเนาะมาผ่ากันดูว่าตอนลูกแก่เนื้อเป็นยังไงแล้วมันติดลูกแขวนเหมือนดกแบบนี้ไหมลูกมันจะอยู่ครบที่เราเลือกไว้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเก็บภาพบรรยากาศไว้นะครับท่านผู้ชมดูภาพโดยรวมกันไปนะครับโอเคครับ
<laughs> ค่ะ ไม่เป็นเลย ค่ะ ค่ะ
ใช้เกษตรขั้นเทพไง ชาวนาชาวไร่ชาวสวนชื่นบาน เกษตรขั้นเทพให้ความสำคัญ อยากให้เกษตรกรร่ำรวย